แล้วก็ปัดข้ามไปสุรคณาเอ้า ผู้เล่นไทยเอดูแล้วผมว่ากำลังลุ้นกับสุรคณาอยู่ว่าจะโดนเน็ตหรือเปล่า กลายเป็นไม่โดนแล้วบอลลงเฉยเลยเนี่ยมอง ก็ไม่คิดว่าจะมานะ
3คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นครับ ก็ เข้าจุดเกรงใจครับ
กับ 3-2 ครับไทยบีเสิร์ฟสุรคณา บอลแรกแล้วมาดีครับไฮสั้นเร็วลูกนี้มาลัดดาวันโพจานครับเต็มมือ อีกครั้งครับลัดดาวัน แหมบอลมันเข้าข้อพอดีลูกนี้ ลัดดาวันเสิร์ฟ วันนี้เสิร์ฟดีเมื่อวานนี้เสิร์ฟติดเกือบตลอดเลย
ครับ
บอลลึกครับปัดเข้ามาติดบล็อกแล้ว อ้าว ผู้ตัดสินบอกลงนะฮะ น้องๆไทยบีพลาดไป ไทยเอขึ้นนำอีกครั้งเป็น4-3ฮะ ลัดดาวันโพจันทร์ อึ๊บแม่ วันนี้มากับดวงฮะ
คือทำอะไรก็ดูดีไปหมดแล้วนะครับทางด้านของไทยเอครับวันนี้
โอ้ ครับนิดเดียวฮะพลิกลงเฉยเลย ลัดดาวันจะเสิร์ฟครับ บอลแรงลิศลา พิชายาให้มาศศิภาพรตีติดบล็อก พิชายาเปลี่ยนฝั่ง คราวนี้ผ่านบล็อกแล้วลงไปสวยงามครับ พัชรพรครับตีอัดลงไป สวยลูกนี้แม่ ลอดกลางบล็อกพอดีครับบอล พิชยาพักครับเสิร์ฟ แรงครับออก
ได้ยากแต่เสียง่ายนะครับแต้มของทางด้านไทยบีนี่ครับ
จันทนาชาญชาติครับเสิร์ฟ บอลแรกครับรับมา พิชายาให้หัวเสาขึ้นเร็วลูกนี้สวยครับ บล็อกดีนะแต่ว่าบล็อกโดดห่างเน็ตไปนิดนึงครับพอโดนแล้วมันก็เลย ล่วงข้างหน้าแล้ว
จังหวะตีบอลลงไปนี่ก็โน้มตัวลงไปด้วยนะครับ
ครับบอลแรกไม่เข้าต้องแก้ไข สวนกลับมาจากแดนหลังครับ โดนโอ้ยติดขอบเน็ตครับจังหวะตีของศศิภาพรไม่พ้นบล็อกเขาไปไม่พ้นขอบเน็ต อัชรพรเสิร์ฟ บอลแรกครับ มีประคองข้ามมา อย่างดีอะ แก้ไขคราวนี้ ส่วนขึ้นจากแดนหลังติดเหมือนกัน เวลานอกทางเทคนิคครับไทย A หนีไทย B ไปเป็น8-5 คะแนน วันนี้บอลแดนหลังไม่ค่อยคมครับเหมือนนัดที่ผ่านๆมาสำหรับไทยบี สีหน้าก็ค่อนข้างเคร่งเครียดครับทางด้านโค้ชด่วน ก็ช่วยกันแก้เกมครับ ขายไทยเอก็เป็นโค้ชย้ายครับแก้เกม คนเดียวทางด้านของ โค้ชเอ็มธนกฤษอินเลี้ยงหรือแม้แต่อาจารย์สนองกุลชิมนี่ก็นั่งอยู่
ครับ
ที่มานั่งนะ
เมื่อสักครู่นี้ก็ทีมออสเตรเลียนะครับ
มารอร่วมพิธีปิด
ครับ
นะฮะ ไทยเอเสิร์ฟครับ8-5อัชรพร ตีมาหัวเสาลูกนี้ตีเต็มแรงครับติดเต็มเลย พัชรพรครับอาจไม่ผ่านบล็อก อัชรพรเสิร์ฟต่อครับ บอลแรกรับมา ชายาให้แดนหลังตีผ่านสวยลูกนี้แต่ว่าออกอยู่ดีฮะ
แต้มเริ่มฉีกแล้วครับทางด้านของไทยเอตอนนี้ก็ขึ้นมาที่10-5 คะแนนแล้วนะครับ
อัชรพรคงยศครับ ตรงนี้หัวเสาตีอัดลงไปพัชรพร นานๆจะมาสักทีครับจังหวะตีลงสวยๆของไทยบี พัชรพรครับเสิร์ฟโอ้ย ก็ยังเหมือนเดิมครับ ตีได้เสิร์ฟเสียตีได้เสิร์ฟเสีย ทัดดาวครับเสิร์ฟ ไทยบีให้มาด้านหลังตีลูกนี้ ติดบล็อกครับ สุรคณาประคองข้ามมาออกไปอีกครับแม่ ตอนนี้ตียังไงก็ไม่ลงครับไทยบี 12-6 ไปแล้วฮะ ทัดดาวนึกแจ้ง บอลแรกไม่เข้าครับสุรคณาแก้ไขมาต้องเซตข้าม หัวเสาตีเต็มแรงลูกนี้ยังติดบล็อกครับกติกาแก้วพิน บอล3ตีไม่ได้ล้นกลับมา ขอเบาๆลงไปโดนจับโอเวอร์หรือเปล่า เป็นทางไทยบีฟาวด้วยฮะ เรียกเวลานอกครับทางนั้นไทยบีครับโดนเหนียวไปเป็น 13-6 7 แต้มมาแล้วฮะยังไม่ถึง ครึ่งทางพอดีนะประมาณ
ครับ
ยังไม่ถึงไหนดีเท่าไหร่
ถึงแม้ว่าจะไม่มีผลอะไรนะครับในเกมนี้ของทางด้านไทยบีนี่ก็
ครับ
ต้องเน้นนะครับเพื่อที่เป็นประสบการณ์นะครับแล้วก็นำไปแก้ไขนะครับ คือจุดเล็กๆจุดน้อยๆนะครับโค้ชทางด้านของโค้ชด่วนดนัยนะครับก็คงไม่อยากให้ผ่านไปนะครับ
ก็ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่สงสัยจะเป็นเซตสุดท้ายแล้วคู่นี้นะฮะ
ครับ
ทัดดาวนึกแจ้งครับเสิร์ฟ แหม ถอยไปไกลนิดนึงครับติดเน็ตเลย เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับที่ชายาออกแล้วทิตาพาลงมา รุจิราอุกาศรีครับกัปตันทีม บอลสั้นตีอาจบล็อกลงไปครับ ลัดดาวันเนี่ย คือบอลเข้าทำของไทยเอตอนนี้เนี่ยได้แต้มตลอดแต่ว่า ไทยบีนี่ทำเสียบ่อยครับ บางทีก็ทำไม่ตาย หัวเสาสุรคณาขึ้นสวยลูกนี้เนี่ยครับก็ยังติดกนิกาสิทธิแพทย์ กติกาสวนกลับมาอ้าวรองไว้ได้เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้บุกฮะ แล้วจะโดนสวน จันทนาหยอดมาอีกหลงไปครับแม่ ตอนนี้นี่คิดอะไรก็ทำได้แบบนั้นนะไทยเอ
คือตัวเซตนี้ก็เล่นง่ายครับจ่ายให้ใครก็ได้ครับวันนี้ทางด้านของไทยเอครับ คือเข้าฝักกันหมดครับ รัตดาวันจันทนานะครับอัชราพรนะครับ รวมไปถึงกติกานะครับ
ทางที่ ตัวเซตตอนนี้ใช้มือสองครับ
ครับ
กติกาวันนี้ไม่เด่นนะฮะ ถือว่าเงียบมากถ้าเทียบกับทุกๆนัดที่ผ่านมาแต่ว่าก็เพียงพอที่จะให้ทีมชนะ แดนหลังฉลับหรือเปล่าครับบอลเหมือนมันจะบินนิดหนึ่งนั่นแหละฮะ ทัชเอาครับ ธิตาภาทองสีดีครับ กลับลงมาเซตอีกครั้งหนึ่งบอลแรก ชุติการยกมาหัวเสาตีหักข้อมือเหมือนจะลงนะฮะเนี่ย นั่นแหละฮะ ดูอีกครั้งครับ พอดีฮะ
แล้วก็เป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่2นะครับในเซตที่3นะครับ
ครับ
ไทยเอนี้ก็นำอยู่16-8 คะแนน ห่างกันเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับ
ก็เป็นการเล่นที่สบายๆของไทยเอลเนี้ย เบากว่าการเจอกันรอบแรกนะ
ครับ
แต่ต้อง เห็นใจไทยบีด้วยเมื่อวานเล่นมา5เซตหนักเหมือนกันนะสภาพร่างกายอาจจะอ่อนล้าลงไปบ้างนะ
ครับ เนี่ย
ในการ รักษาตัวนี้อาจจะยังฟื้นฟูมาไม่เต็มที่เท่าไหร่ นี่เป็นนักกีฬามองโกเลีย ไปรู้จักกับนักกีฬาไทยตั้งแต่เมื่อไหร่
<laughs>
นะก็อย่างว่ารุ่นๆใกล้เคียงกันนะน้องๆนะก็คุยกันได้
ครับ เนี่ยครับกีฬาสร้างมิตรภาพนะครับ
เด็กๆคุยกันง่ายกว่าผู้ใหญ่นะ
ครับ อาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับเมื่อวานนี้ทางด้านของเจสสิก้านะครับผู้เล่นของออสเตรเลียที่มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้านะครับ
ครับ คือผู้เล่นออสเตรเลียดูแล้วเนี่ยอันตรายถ้าตัวตีเนี่ยน่าจะมีปัญหาข้อเท้าเยอะหรือไม่ก็หัวเข่าเพราะว่ารูปร่างแกใหญ่น้ำหนักจะเยอะหน่อย
ครับ
พลาดอีกแล้วไทยบีหนีไปแล้วครับเป็น 17-8ไทยเอเซิร์ฟ ธิดาภาให้สั้นขวาไม่โดนอีกครับพิชยาพัก แม่ ช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างเหนื่อยของไทยบีอย่างเงี้ย
ครับ
น้องๆก็เหนื่อยดูสีหน้าเนี่ยบอลแรกไม่เข้าอีกแล้วนลิศลายกไปไม่ถึงเพื่อนยืนเคาะมาฮะ กติกา ชุติการแล้วก็ตีด้วยอัชราพรยังรองไม่ได้ธิตาภาให้ไปสุรคณาขึ้นเร็วติดบล็อกขวามาไหมไม่มาครับ ไม่ทันได้ขวาด้วยฮะตกพื้นไปก่อน11 แต้มนะฮะ
คือฟอร์มการเล่นวันนี้น้องๆไทยบีอาจจะหลายๆคนอาจจะเพิ่งมาดูอาจจะเข้าใจว่าเล่นไม่ค่อยดีครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็สามารถชนะเวียดนามมาได้3-0นะครับชนะเมียนมา3-2นะครับก่อนที่จะต้องเรียกว่าทุบนะครับคาซัคสถานนะครับ3-2เซตนะครับ
ครับ จริงๆเมื่อวานถ้าจบ 3-1 นี่อาจจะดีกว่านี้หน่อยนะพอไปยื้อเซต5ก็เหนื่อยขึ้นไปอีก
ครับ และอายุเฉลี่ยน้องนี่ก็เพียงแค่15 ปีเท่านั้นนะครับ
ครับ
ซึ่งก็แตกต่างจากทีมที่ส่งเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ต้องมี 17-18 ปีนะครับ
พรธิดาลงมาครับ สุรคณาจะเสิร์ฟ ขวาไว้ครับเกือบออก อาชลาพรตียืดยืดลูกนี้ยังติดนลิศลา หัวเสาพัชรพรขึ้นเกือบไปครับ กติกาแก้วพินนี่ดูจากท่าแล้วเหมือนประมาณว่า ตอนแรกคิดจะปล่อยครับแต่อยู่ๆพอบอลเข้ามาใกล้ตัวก็ยกมือมาเลยไม่ทันนะ อ๋อไม่เห็นด้วยครับบล็อกบัง สุรคณาครับ โอ้ยเข้าสายจันทนาชาญชาติ วันนี้ไม่ค่อยได้ยินเสียงตบดังๆสักเท่าไหร่อะนานๆมีสักที20-10ครับ เยอะไปแล้วนะฮะ10 แต้มเนี่ย ลัดดาวันเสิร์ฟครับ บอลแรก ธิดาภาดีไปหัวเสาพัชรพรโหนตีลูกนี้ออกไปอีกครับ ต้องเรียกเวลานอกครับทางด้านของไทยบีดูอีกครั้งครับ เลยเส้นขาวไปนิดเดียว แกะเกมอีกครั้งครับทางด้านของโค้ชด่วน มันขาดไปหน่อยฮะ
ตอนนี้ทีมที่อยู่ในสนามเนี่ยนะครับ
ก็ ออกไปพักครับสัสิธรพิมพา
ออสเตรเลียนะครับเสื้อโลโก้แถบเขียวนะครับเป็นออสเตรเลียนะครับ ที่กางเกงสีดำแถบสีแดงเนี่ยจะเป็นมองโกเลียนะครับแล้วก็คูเวตเนี่ยจะอยู่ฝั่ง
ก็น้องๆก็มานั่งชมกันตั้งแต่คู่ชิงที่3แล้วเนี่ยก็เดี๋ยวดูกันต่อจนจบแล้วก็ รวมถึงพิธีมอบรางวัลด้วยคนอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ส่วนหนึ่งเพราะวันธรรมดาแต่รายการหน้าผมเชื่อว่าน่าจะแน่นแน่ๆ รัตวันเสิร์ฟครับ บอลแรงทีเดียวนลิศลากระแทกมาดีฮะธีรภาให้ไปหัวเสาพัชรพรหยอดบ้างครับไม่ไหว ลงไปครับ11-21ตามอยู่10แต้ม พรธิดาเสิร์ฟ ลูกนี้หัวเสาพยายามจะหยอดยังติดบล็อกครับจันทนา พัชราพรแก้ไขมาเอ้า จังหวะแก้ก็ดีครับลงไป เหลือตัวผู้เล่นครับไทยเอ ปริญญาลงมาครับเช่นเดียวกับหมายเลข12ครับคัทลีปิ่นสุวรรณ บอลโอ้ยแก้ไขยังตีติดเน็ตอีกครับยืนเคาะเฉยๆสุรคณาครับเสียง่ายฮะ เอาออกเลยครับ เอานกยุงภาวนาลงมาอีกครั้งหนึ่ง เอาพลาดอีกแล้วครับบอลสั้นไทยบี ไทยเอหยอดข้ามมาลงไปครับแม่ 24-11 ครับ13 แต้ม นำห่างทีเดียวครับแล้วก็เป็น set point ครับ match point รวมไปถึง championship point ด้วย วัชริยาครับ จะมีโอกาสได้ทำอะไรหรือเปล่า เสิร์ฟครับ บอลแรกรับมาสติภาพร ธิดาภาให้ไปหัวเสาพัชรพรโหนตีลูกนี้ลงครับแม่ ยัง ลุ้นขึ้นมาอีกนิดนึงฮะ เสิร์ฟครับไทยบีไทยเอรับมาได้ อัจฉราพรแก้ไขออกไปครับ เป็น12 ต่อ 13 ต่อ 24ครับ เสิร์ฟต่อฮะอ้าวเสิร์ฟดีครับมุด 14-24 เหม่อไปนิดนึงครับกติกาแก้วพิน แล้วก็เสิร์ฟออกไปเองครับเรียบร้อยครับ ไทยเอชนะไทยบีไปได้อีกในเซตที่3ครับ25-14 คะแนนครับส่งผลให้การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศครับ Volleyball เยาวชนหญิงช้างชิงชนะเลิศแห่ง Asian ครั้งที่17นะครับปรากฏว่าไทยเอชนะไทยบีไปขาดลอยครับ3-0 เซตครับ25-17 25-16 แล้วก็ 25-14 คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จครับขณะที่ไทยบีก็ทำได้ดีที่สุดเพียงแค่อันดับที่2ของการแข่งขันเท่านั้นนะส่วนอันดับที่3ย้ำอีกครั้งครับเป็นทางด้านของพม่าหรือว่าเมียนมาครับและอันดับ 4เป็น
ครับ
เวียดนาม นะฮะก็ การถ่ายทอดสดนะครับต้องขอขอบคุณครับ เครื่องดื่มตราช้างครับสะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง50 ปีโตโยต้าครับร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไป AIS ชีวิตเลือกได้ในแบบคุณครับ Honda มันทะลุแมตช์ปี2 6ผีเชียร์สนั่นลุ้นมันถึงอังกฤษเมืองไทยประกันชีวิตบริษัทของคนหัวคิดทันสมัยโออิชิกรีนทีครับชาเขียวแท้ต้นตำรับจากญี่ปุ่น วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยบริหารธุรกิจนิสสันซิลฟี่ความสุนทรีของการใช้ชีวิต ไซโกเดงกิครับแล้วก็ธนาคารกรุงเทพเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านนะฮะ ก็ตอนนี้จบลงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการแข่งขันครับใน